โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ การตั้งค่าความไวนะครับ ในการเล่นเกม PUBG Mobile นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยทำคลิปแนะนำการตั้งค่าปุ่ม 3 นิ้ว แล้วก็การตั้งค่าพวกกราฟิกต่างๆ ไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยการตั้งค่าความไวเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่ามันมีผลในการเล่นกับเราเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะ เพราะฉะนั้นการตั้งค่าความไวอะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิด มันอยู่ที่ว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเอาไปปรับแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับสไตล์ตัวเองได้มากแค่ไหน ตัวผมอะครับก็คือกว่าจะปรับความไวให้เข้ากับสไตล์ตัวเองเนี่ยก็คือใช้เวลาเหมือนกัน จนตอนนี้เนี่ยก็คือได้ความไวที่ถูกสไตล์กับตัวเองแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ของผมว่า การตั้งค่าความไวของผมเนี่ย สามารถเอาไปปรับใช้ หรือเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นความไวของผมแล้ว ก็ลองเอาไปตั้งค่าดู โดยผมมาเล่นใน iPad Pro 11 นะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิด gyroscope ด้วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าความไวแบบไม่เปิดไจโรนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความไวของผมก่อนเลยนะครับ ตั้งค่าความไว โอเค ปกตินะครับ ถ้าเราไม่เปิดไจโรเนี่ย เราจะโฟกัสแค่ ความไวกล้องนะครับ แล้วก็ ความไวผ่านการตั้งศูนย์เล็ง จะดูแค่ 2 ช่องนี้เป็นหลักเลยครับ ส่วนคนที่เปิดไจโรตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้เปิดเหมือนผม เราไม่ต้องดูเลยนะ เราจะข้ามไปเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูช่องของความไวกล้องก่อน ความไวกล้องคืออะไร ความไวกล้องนะครับ ก็คือความไวที่เราเนี่ยขึ้น scope แต่ยังไม่มีการเล็งนั่นเอง เป็นการขึ้นกล้องแล้วก็ดูความไวจากการที่ตั้ง scope ของเรานะครับ ถ้าเรายิงไปแล้วเนี่ยความไวมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะใช้ scope อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นความไวขึ้น scope ทั้งหมด โดยที่เรายังไม่ยิง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความไวทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ผมจะอธิบายไปแต่ละขั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมจะให้เพื่อนๆดูคำว่าความไวกล้อง แบบบุคคลที่ 3 แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งก่อนนะ มันสำคัญยังไงนะครับ แรกเริ่มเนี่ย ความไวของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100% แต่ว่าของผมเนี่ย ผมยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ปรับตามผมเป็น 165% นะ เพราะว่ามันค่อนข้างไวไวมากๆ ถ้าเราปรับตามผมแต่แรกเลยเนี่ย เราจะตาลายครับ การที่เราจะปรับเนี่ย ควรจะปรับเริ่มต้นที่ 100 หรือประมาณ 120 ก่อน ตรงบุคคลที่ 3 แบบไม่ใช้ศูนย์เลยนะครับ มันมีความสำคัญในการเล่นมากนะ ก็คือเวลาเราเล่นอยู่แบบนี้เดี๋ยวผมจะลองตั้งแบบ อันนี้สมมุติ 165 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้เหลือสัก100เดียว 100เดียว ประมาณ101นะครับ สมมุติว่าเวลามีคนยิงเรามาจากข้างหลังแบบนี้เนี่ย เวลาเราหันเนี่ย ความไวมันก็จะประมาณนี้ หรือยิงจากด้านข้างด้านซ้ายอย่างเงี้ยครับ ความไวมันก็คือจะช้า เพราะว่าเราตั้งความไวตรงนี้ไว้ช้า ถ้าผมกลับไปตั้ง 165 เหมือนเดิม เวลาผมถือปืนอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วมีคนยิงผมเนี่ย ผมจะหันมาได้เร็วมากเลย เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าศัตรูยิงเราจากทางไหนนะครับ หรือศัตรูจะยิงเราจากทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ย ความไวมันมีผลมากในการหัน ตอนแรกที่ผมตั้งอะครับ ผมจะตั้งที่ความไวที่ 120 ก่อน พอผมตั้งไปได้สักระยะแล้วอะครับ พอผมเริ่มชินแล้ว ตาเริ่มชินแล้ว ผมก็เพิ่มทีละ 5% 10% เพิ่มไปเรื่อยๆ จนหาสมดุลตัวเองได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 165 นะครับ ตรงเนี้ยเวลาเล่นอยู่เนี่ย เรามีการโยกเร็วซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย คือจริงๆอะเราไม่ได้โยกเร็วครับ แต่มันอยู่ที่มุมกล้องที่เราตั้งไว้ต่างหาก หมายความว่าเวลาเราเล่นอยู่เวลาเราอยากดูเร็วๆซ้ายขวาอย่างเงี้ย ก็คือการโยกเหมือนเดิม แค่ความไวในการมองด้านข้างอะมันเร็วขึ้น ถ้าเพื่อนๆอยากมองให้เร็วขึ้น ก็ต้องปรับความไวให้เข้ากับสายตาตัวเองนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ความไวบุคคลที่3แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งสำคัญ สำคัญมากๆในการมองหาศัตรูแล้วก็ในการหันมองหาศัตรูนะครับ โอเค ตรงนี้ข้ามเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการเล็งแบบ TPP และ FPP ตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้เยอะ แต่ผมจะปรับให้มันไม่เร็วมากนะครับ ส่วนบุคคลที่1แบบไม่ใช่ศูนย์เล็งเนี่ย คือผมไม่ได้เล่นแบบ FPP อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะข้ามเลย คนที่เล่นแบบบุคคลที่3เหมือนผมอะครับ ให้มาโฟกัสตรงที่การตั้งค่าความไว scope ของ holo คูณ2คูณ3คูณ4คูณ6คูณ8เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ holo ก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงตั้งที่ 65 เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ผมจะตั้งไว้ที่ 100แล้วเรามาดูกันนะครับ สมมติผมตั้งไว้ที่ 100 ใช่ไหม มีเป้าอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย เวลามีศัตรูเลื่อนไปเลื่อนซ้ายขวาอย่างเงี้ย เราจะปรับมันไม่ทันนะครับ เพราะมันไวเกินไป เวลาเรายิงเนี่ย มันจะไวเกินไปสำหรับสายตาของเรา เพราะว่านิ้วเราเนี่ยเวลาเราเลื่อนทีมันจะเร็วครับ เราจะล็อกไม่ได้เลย แต่ว่าความไวที่ผมตั้งแล้วเข้ากับสมดุลตัวเองก็คือ 65 นะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนด้วย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำแต่แรกสำหรับคนที่อยากจะปรับให้มันไวขึ้นหรือสมดุลอย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำให้ปรับที่ประมาณ 40 ก่อน ทำไมถึงต้องปรับอยู่ในช่วง 40 ถึง 65 เพราะว่า scope พวก Red Dot ก็ดี Holo ก็ดีครับ มันเป็น scope ที่เอาไว้ยิงระยะใกล้ๆแบบนี้ครับ แล้วศัตรูเนี่ยจะค่อนข้างวิ่งหนีกระสุนเวลาเรายิง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งประมาณ 40 ถึง 65 ไว้อยู่ใน range นี้นะ เพราะเราจะได้ลากนิ้วตามศัตรูทัน คือมันจะเลื่อนตามอย่างเงี้ยตามศัตรูได้เลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ที่เพื่อนๆปรับนะว่าเพื่อนๆอยากจะปรับประมาณไหน แต่ผมไม่อยากให้เกิน 65 หรือไม่ควรเกินไปมากกว่านี้ เพราะว่านอกจากเราจะยิงไม่ทันแล้วครับ นิ้วเรามันก็จะลนไปด้วยนะครับ โอเค ต่อมาเป็นตัวความไวของ คูณ 2 ผมตั้งไว้ 50 ทำไมตั้ง 50 นะครับ แล้วผมเอาคูณ 2 ให้ดู หลักการคล้ายๆกับ holo ครับ ถ้าเราตั้ง ไว้ที่ 100 ดูนะครับ เนี่ยโฟกัสมันเร็วมากเลยอ่ะ คือมันปรับแล้วมันยิงได้ครับ แต่ว่าเราจะจับโฟกัสตรงศัตรูเนี่ยลำบาก ที่ผมปรับไว้เป็น 50 เพราะว่า ตัวคูณ 2เนี่ยครับ ระยะความกว้างหรือความโปร่งของมันเนี่ยมันจะดีกว่าตัว Red Dot หรือ Holo นะครับ คือง่ายๆ คือ scope ตรงนี้มุมมองมันแคบอะถ้าเราคูณ 2เนี่ยมันจะกว้างกว่าประมาณนึง การที่เราตั้งไว้ 50 เนี่ย เพื่อให้มันมีระยะในการลากครับ แล้วก็เห็นศัตรูอยู่ในเป้าให้มากขึ้น แต่ว่าถ้าสำหรับมือใหม่หรือคนตั้งใหม่ๆเนี่ย ถ้ายังไม่อยากเอาประมาณ 50 ปรับให้เท่ากับ holo ประมาณ 40 ก็ได้ครับ มันก็จะทำให้ความไวในการขึ้นกล้องหรือการมองเนี่ยมันอยู่ในความไวเดียวกัน มันก็จะสามารถปรับได้เลย นะครับ ต่อมาจะเป็นคูณ 3 คูณ 3 กับคูณ 4แต่ผมจะพูดพร้อมกันเลยนะ คูณ 3 เนี่ย ตรงนี้มันสามารถเอาไว้ยิงสเปรย์ระยะไกลได้ หรือยิงระยะใกล้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมตั้งไว้ ที่ 30 เนี่ย เพราะว่า ตัว scope คูณ 3 ตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะยิงในระยะที่ อยู่ในระยะที่ค่อนข้างกลาง แล้วก็ไกลในระดับหนึ่ง ถ้าเราตั้งความไวไว้มากๆอย่างเงี้ยครับ บางทีมันจะทำให้เรายิงอ่ะเลยข้ามศัตรูไปครับ มาดูนะครับ ถ้าผมตั้งคูณ 3ไว้ประมาณนี้ เวลาศัตรูเลื่อนเนี่ย นิ้วเราเนี่ยมันจะลากตามศัตรูได้ทันนะ คือเพราะเวลาศัตรูวิ่งเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งได้ไวขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราตั้ง scope ไว้ประมาณนี้เนี่ย30เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยตามศัตรูได้เลยนะครับ ต่อมาคูณ 4 คูณ 4 ผมตั้งไว้ 20 เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคูณ 4 ผมจะเอาไว้ใช้กับ sniper แต่ถ้าผมจะเอามาประยุกต์ใช้กับตัวในการยิงสเปรย์อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะยิงในระยะไกลเหมือนกันนะ แต่ว่าตัว scope 4เนี่ยมันจะมีจุดแดงๆตรงกลางเห็นไหมครับ จุดแดงๆตรงกลางเนี่ยมันเอาไว้เล็งศัตรูเอาไว้ล็อกศัตรู เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมจะปรับให้มันน้อยกว่า scope 3นิดหน่อย เพื่อผมจะเอาโฟกัสสีแดงเนี่ยลากตามศัตรูแบบระยะปรับติดเลยอะ แบบนี้นะครับ ผมจะลากให้แบบตามศัตรูไปเลย เพราะฉะนั้นความเร็วมันก็จะต้อง น้อยกว่าคูณ 3 นิดนึงนะครับ เพราะมันช่วยในการเล็งนั่นเอง ต่อมาจะเป็นตัว คูณ 6 แล้วก็คูณ 8 ผมตั้งไว้ที่ 20 เหมือนกับ scope 4 เลยนะ หลักการคล้ายกันครับ คือคูณ 6 เนี่ย ผมคิดว่าคนที่เล่น M4 ทุกคนเนี่ย ยังไงก็จะชอบใช้คูณ 6 ในการสเปรย์อยู่แล้ว คูณ 6 จุดของมันดีกว่าคูณ 4 ก็คือจุดนี้มันจะเป็นจุดเดียวตรงกลางแบบนี้ มันเอาไว้สำหรับสเปรย์ด้วย แล้วก็ยิงในระยะกลางและระยะไกลด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรปรับ scope อะให้ไวเหมือน holo หรือ red dot เพราะว่ามันจะไม่สามารถล็อกเป้าศัตรูได้ ถ้าเราปรับคูณ 6 อย่างเงี้ยครับ แล้วเราเลื่อนตามศัตรูเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะดีกว่าคูณ 4 มากๆ มันจะตามหรือยิง ได้ดีกว่าคูณ 4 อันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ก็คือเราตั้ง scope ตามความไวของนิ้วเรานั่นเอง คูณ 8 ก็หลักการเดียวกันนะครับ คราวนี้คร่าวๆก็คือ ความไวทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปดูแล้วเนี่ย สามารถเอาไปปรับตามผมได้ แต่ว่าความไวประมาณนี้ของผมเนี่ย มันใช้เวลาพอสมควรในการปรับให้เข้าที่ ถ้าเพื่อนๆเอาไปปรับเลย ผมอยากแนะนำให้ถ้าเป็นพวก scope ใกล้ๆ holo คูณ 2 คูณ 3 อะไรพวกนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆปรับลงมาหน่อยนึงครับ อย่าง holo หรือ red dot เนี่ยควรปรับให้อยู่ในประมาณ 40 หรือ 50 คูณ 2 นะ 50 ได้ คูณ 3 ถ้ามองว่ามันช้าไปก็ปรับขึ้นมาหน่อย แต่ถ้ามันเร็วไปก็ปรับลงมานะครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงนอกจากความไวที่ยังไม่ได้ยิงแล้วเนี่ย ความไวในการ เล็งผ่านศูนย์เล็ง หรือแปลง่ายๆก็คือความไวในการยิงเวลาขึ้น scope เรานั่นเอง มันต่างกันที่ว่าเวลาเราขึ้น scope เนี่ยครับความไวเราจะประมาณนี้ 65 แล้วเวลาเรายิงด้วยเนี่ย ความไวผมตั้งไว้เหมือนกันเลยนะ ก็คือผมตั้งความไวกล้องเวลาไม่ขึ้นเวลาขึ้น scope แต่ยังไม่ได้ยิงกับขึ้น scope แล้วยิงเนี่ยเท่ากันทุกอย่าง เหตุผลเพราะว่าเวลาเราตั้งแล้วอะครับ เวลาเราขึ้น scope แล้ว เราได้ความไวที่เราคุ้นแล้ว เวลาเรายิงเนี่ย เราก็ควรตั้งให้มันใกล้เคียง หรืออยู่ในระดับเดียวกับการขึ้น scope ของเรา ถ้าสมมติเราตั้งน้อยกว่านิดนึง เวลาเรายิงเนี่ย เราอาจจะต้องลากให้ไวขึ้นอีกนิดหน่อย เพื่อให้มันเท่ากับความไวเวลาเราเลื่อน scope นะครับ แต่ผมตั้งให้มันเท่ากันเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องไปปรับความไวนิ้ว หรือปรับระดับสายตาในการมองอีก เราจะใช้ความไวเท่ากัน เพื่อเวลายิงมันจะได้เกิดความสมดุลนั่นเอง แต่ตรงนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดในการบอกการตั้งความไวแบบเวลาขึ้น scope แล้วยิงนะครับ เพราะว่าความไวมันเหมือนกันเลย แต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะแนะนำครับ บุคคลที่ 3 แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งเนี่ย มันมีความสำคัญมากสำหรับคนที่ไม่เปิด gyroscope เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อาศัย gyro ในการแบบช่วยมากนัก เราต้องใช้ความไวของนิ้วเรามากๆ ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่นิ้วเนี่ยเป็นคนไม่ได้นิ้วยาวอะไรครับ แล้วก็เป็นคนที่เวลาเลื่อนหรืออะไรพวกนี้ผมต้องใช้พื้นที่ในการเลื่อนเยอะนะ เพราะผมเล่นใน iPad เพราะฉะนั้นเน่ยเราต้องอาศัยความไวในการตั้งตรงนี้มาช่วยพอสมควร ตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งช้าไป เวลามีศัตรูยิงมาเนี่ย เรารู้แล้วว่าศัตรูอยู่ตรงไหน แต่กว่าเราจะเลื่อน scope เลื่อนความไวไปหาเขาว่าเราโดนยิงน็อกไปแล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ค่อยๆปรับให้มันเข้ากับสไตล์เราจริงๆ กว่าผมจะรู้ว่าตัวเองปรับได้ประมาณนี้เนี่ย ก็คือปรับไปเรื่อยๆ เพิ่มลดไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็หาสมดุลตัวเองเจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองมาตั้งดูแนะนำให้มาตรงโหมดฝึกซ้อมคนเดียวเนี่ยครับ แล้วก็ลองตั้ง scope ทุกอย่างของเราเลยนะครับ แล้วก็ลองใช้ scope เนี่ยลองเลื่อนตามเป้าดูว่าสำหรับเราเนี่ยมันเร็วไปไหม หรือมันช้าไปไหม ตั้งใจปรับแต่ละ scope ให้เข้ากับสไตล์ตัวเองจริงๆอ่ะแล้วก็เอาไปใช้ในโหมด TDM นะครับ โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยิงอะไรนะครับ ก็คือเอาประสบการณ์ตัวเองมาแนะนำเฉยๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ การตั้งค่าความไวในการหมุนกล้องสำหรับผมเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเวลาผมไปเล่นคนเดียวเงี้ย ผมโดนยิงจากทุกทิศทุกทางอย่างเงี้ย ผมจะต้องหันได้ไวกว่าปกติ ไม่งั้นผมจะหลบไม่ได้แล้วก็ยิงไม่ได้ด้วยครับ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ